เตี้ยไปไหนอ่ะฮะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย วันนี้ไม่เลอะไปไหน ไม่ลง เปียก แย่แย่แย่ มันเลอะป่ะ เปียกเปียกบอกว่ามันเปียก เตี้ยดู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 แสบเตี้ย <laughs> เออ จับหนูมาฝากด้วยแล้วกันเอาปลาช่อนมาด้วย เอามาเปล่า ฮะ ห้าอะไรห้าอะไรห้าตัวอะไร ฮะ เตี้ยมาน้อย <laughs> เดี๋ยวเจาะแจบจับแจมจำแจมไปแล้วเนาะ <laughs> มาเตี้ยเรานะคะ ไปดูดิตามไปดูดิ ตามมาดูเตี้ยเรา นี่ค่ะสวัสดีนะคะยาม บ่ายๆวันเสาร์เตี้ยวันนี้เราจะมาชมหน่อไม้อ่อนๆนะคะฝนมาหน่อไม้ก็มา นี่เลยจ้าแทงกันขึ้นมาแล้ว นู่นอีกนู่น อ่า หน่อไม้อ่อนๆงามๆ แทงกันเลย เราก็มาดูหน่อไม้เรานะคะ กับพี่เตี้ยไปไหนแล้ว นี่ค่ะตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้อีกกำลังแทงขึ้นมาหลายหน่อเหมือนกันค่ะ นี่เลย เออ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาตัดหน่อไม้ไปทานกันนะคะ ขยับป่ารกฝนมา มีสามกอดูดิตรงนี้มีไหมเอ่ยตรงนี้ก็มีอยู่ นี่ กับบรรยากาศนะคะ แดดดีๆ ชิวๆนี่ก็มีค่ะอ่อนๆเลยดูดู ดูหน่อนี้ใหญ่หน่อย กับหน่อนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามีดมาตัดกันดีกว่า กับหน่อไม้อ่อนๆแล้วก็พี่เตี้ยแสบน้อยเราไปไหนแล้วดูดิ <laughs> ไปเล่นไหนละ โอเคค่ะเดี๋ยวมีดมาตัดก่อนนะคะ โอ้บอลเราเป็นตู้เห็ดฟางก็ไม่ได้ผล ทดลองไม่ได้ผลเดี๋ยวลองกันค่ะ เตี้ยเราไปไหนละ ลงทุ่งไปนู่นแล้วมั้ง โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้กันนะคะ มดดำขึ้นเท้า แป๊บนะคะนู่นเตี้ยไปอยู่ทุ่ง เล่นอยู่ตัวเดียวนู่นไกลๆคันนานู่น ไปไหนหนูเตี้ย พี่เขาปล่อยมาแค่ทีละตัว เดี๋ยวมันพากันวิ่งข้ามถนน <laughs> เลาะคันนาดู <laughs> แสบน้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดหน่อไม้กันดีกว่าค่ะ ชมพืชผักสวนครัวเนาะ หน่อไม้เรา <gasps> ปลาฮุบฮุบ ปลาช่อนฮุบ เราปักเบ็ดยังไม่ได้เหยื่อ เอ้ยยังไม่ได้ปลาเลยรอบนี้ นี่ค่ะ ตัดหน่อไม้กันก่อน อันนี้ท่านผู้ชมหน่อยเนาะ <laughs> ที่แสบเพชร <laughs> นางเฝ้าหน้าบ้าน <laughs> ต้องผูกไว้ เอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายวันเสาร์ครับ <laughs> สุดหล่อของใคร <laughs> เด็กดีอ้วนหมูตอนของใคร มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว <laughs> เดี๋ยวพี่ไปตัดหน่อไม้ก่อนไป นี่มาแล้วพร้อมมีด ก็เอาง่ายๆข้างบนก่อนเนาะ หาหน่อไม้ใกล้บ้าน ข้างบ้าน ยุง <laughs> ยุงชุม อ่อนๆเสียงเสียงความอ่อนของหน่อไม้ อ๋อบัง นี่ค่ะ สวยๆหนึ่งหน่อ นี่ค่ะ นี่อีกอันนึง ต่อกิ่ง ยุงนะยุงเยอะมาก เอาตรงนี้ดีกว่า เฉียน เฉียนยากอยู่ หักเลย อ่อนดีไหมคะ ไปดูทางโน้นดิมีไหม เดี๋ยวเราลุยเข้าไปดูก่อนนะคะ นี่ค่ะหนึ่งหนอ มี เฉือนเลย นี่ก็หักโป๊ะ โอเค ไปโยนรอไว้นู่นก่อนเอ๊ะค่อยเก็บ บุก <laughs> ลุยป่ามา นี่ก็อ่อนๆนะคะ อ่อนๆยังกินหวานดี จิ้มน้ำพริกกะปิเนาะต้ม สองสามน้ำ โยนไปตรงนู้นก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเดินเก็บ อ่อนไหมอืมอันนี้หักได้เลย อืม โอเค นี่ก็อ่อนอยู่ กินได้ เสียงควับ ไปนู่น อ้าวเราไม่เห็นทิ่มทางเลยอยู่นี่ โอเค เยอะอยู่อ่อนๆตัวนี้มีไหม ก็นู้นไม่มีเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะคะ ตอนนี้ตอนนี้มีอยู่หนึ่งอัน แอบแอบอยู่ ไม้บัง นี่ค่ะกำลังน่ากิน เฉียน อืม โอเค โยนไปก่อน มีอีกอันหนึ่งนะคะ มีอีกหนึ่งหน่อ โอ้ยเหี้ย ดูดิงูไปไหนวะ นี่ค่ะหาหน่อไม้เรามายกกระถางเนาะ ก็เจอไส้เดือนยักษ์ โอ้ตัวใหญ่มาก อยู่ใต้กระถางบอลเราเนาะ โอ้พันอะไรเนี่ยทำไมใหญ่แท้ ฮะ พันอะไรเนี่ยดูตัวเริ่มเลยอ่ะ อ๋อ เป็นไส้เดือนนะคะ แต่เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้ ใหญ่มากเลย เลื้อยไหลเลื้อยไวด้วย ไม่ใช่เพลนเนาะ แต่เป็นไส้เดือน เขาจะอยู่นี่นะคะ ใต้กระถาง ใต้ละอ่าง ถาดบอลเราเนาะ มันชื้น ดูเนี่ย คุยเขาจะใหญ่มาก คุยเขาที่เขาอยู่ เคยอยู่เนาะ ดูตัวยาว <laughs> มีใครหาไปปักเบ็ดนะ ไปตกปลาได้เลยนะคะ มีเยอะ จับ <laughs> โอ้ดูดูดู ดูใหญ่จริงๆเลย โอเคค่ะ ก็มาดูนะคะ หาหน่อไม้ เมื่อกี้เจองูค่ะ กระโดดเลยค่ะ <laughs> งูวิ่งเลย มาเจอไส้เดือนต่อ ไส้เดือนยักษ์ ไม่ใช่งูดินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้เสร็จก่อนนะคะ วิ่งหนีงู งูตัวน้อยๆแต่ตกใจมันเลื้อยอยู่ในกอแกแกแกอะไรวะแกแกเงินไป ส่งพะเลื้อยอยู่เลย <laughs> เลยมายกกระถางบอลเจอนี่ค่ะไส้เดือน โอเค ให้เขาอยู่ที่เดิมเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาอยู่รูเดิมเขาเนาะ ไม่ได้ให้เขาเลื้อยเข้าเองเนาะ เดี๋ยวเราเอากระถางไปทับเขา เอ้ย ก็ดันกระถางเข้าที่เดิม เดี๋ยวเขาก็กลับมาที่เดิมเขาเองเนาะ โอเคค่ะ ใหญ่มากดูบะเอฟเลย โอเคค่ะ ขอบคุณคลิปนี้นะคะ เจองูแล้วเลิกเลยค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> เจองูตัวเล็กก็กลัวค่ะ ตัวลายๆเล็กๆเลยแก่แก่อยู่ข้างหน้าเราพอดีเลย เรากำลังจะ เอาหน่อสุดท้าย เลยเดิน <laughs> วิ่งข้ามกลับมาเลย <laughs> นี่ค่ะท่านี้ก็พอแล้วค่ะ อ้าว พี่ใหญ่หาว หาวแล้วง่วงแล้วหนู เออง่วง ไม่ช่วยพี่หากับข้าวเย็นเลย พี่เจองูอ่ะ เจอไส้เดือนยักษ์ด้วยอ้วน <laughs> วันนี้ฉันเปียกไปแล้ว <laughs> ต้องไปแย่มันทำไมรู้ว่ามีน้ำ ทำอะไรเช็ดมือ มือเปื้อน ล้างมือ โอเคค่ะ เดี๋ยว หน่อไม้เอาไปแกะก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ เจองูเลิกเลยค่ะ หาไส้เดือนแทนเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเผื่อว่างๆจะหาไปปักเบ็ดนะคะ เกี่ยวเบ็ดเนาะ ปลาช่อนเยอะ นี่เราขนต้นไม้ไปขายค่ะพรุ่งนี้ ที่ตลาดน้ำราชมงคลสุรินทร์จ้า โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ หนูง่วงแล้ว หนูจะไปนอนแล้ว โอเคครับ <laughs> เอาอะไรล่ะ <laughs> จะมาหาพี่ เออเออโอเค เออเออ เออให้อ้อนอ้อน โอเคค่ะฝากคาบแก้วด้วยค่ะแก้วเพชรพี่ <laughs> จุ๊บตกใจ จอบ จอบน้อย